ดูดวงชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภ พญางูให้เงินอำนาจบารมีวาสนา ดวงดุรวยแรง ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยค้ำชูสนับสนุน กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ตกตำแหน่งพระราชาแห่งดาบ กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสมเร็จถ้วยทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหาญเอาจริงเอาจังจนประสมเร็จ หมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันไปพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตาพระราชานั่งบนบัลลังก์เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหาญ นะครับผมการชิงไหวชิงพริบการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา จะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองแต่บ่งบอกถึงโชคชะตาว่าเกี่ยวพันเกี่ยวกับงูแน่นอนเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องล้างแค้นอาฆาตเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภนะผมอย่ามีเรื่องกับใครเลย นะผมเพราะว่าชาวราศีพฤษภค่อนข้างที่จะรุนแรงอำนาจบารมีวาสนา ท่านได้เจอเรื่องราวต่างๆที่สิ่งที่มองไม่เห็นทำให้ท่านรู้สึกว่าดวงชะตาของข้าพเจ้านั้นดุดันเอาจริงเอาจัง นะผมโชคชะตาถ้าจะสุขสมสมหวังดังใจหมายเป็นเศรษฐีเงินล้านมีเงินมีทองใช้ นะครับมีกินใช้ไม่หมดนะครับผมจะมีใครบางคนประจบประแจงเลียแข้งเลียขา ทำให้ท่านรู้สึกว่าโชคชะตาของข้าพเจ้าเป็นผู้ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นอย่าสนใจกับสิ่งคำเยินยอ เพราะว่าโชคชะตาของคุณนะครับ ปล่อยไปตามโชคชะตาของท่านท่านจะได้รู้สึกฮึกเหิมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา จิตใจที่อ่อนโยนแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะผม The Sun มันเกิดขึ้นในโชคชะตานับแสงสว่างปักธงลงมาตรงกลางตัวเตรียมตัวรับทรัพย์ รับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune ครับผมรับทรัพย์โดยโชค ท่านจะได้จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีจะไปทางซ้ายหรือจะไปทางขวาดี จะได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารอัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภ เงินทองบารมีวาสนาจะมีโอกาสทองเข้ามาไม่ขาดสาย จะมีเงินทองเข้ามาได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นับจัดหนักจัดเต็มตลอดชีวิตชีวิตแบบนี้เขาเรียกว่าช่างมีความสุข ดวงดุดวงแรงเพราะว่าโชคชะตาของท่านต้องตัดสินใจทำอะไรอย่างน่ากลัว นะผมมันไปตามสถานที่ต่างๆสถานที่เรื่องราวเร้นลับเรื่องราวอาถรรพ์เรื่องราวต่างๆเข้ามายุ่งเกี่ยวในดวงชะตา การริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีได้ค้นพบได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะผมเหรียญทองนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาอัศวินนะครับนกน้อยนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิม สิ่งต่างๆที่ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงไม่ว่าจะเป็นหนี้สินที่ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ นะครับผมสิ่งเหล่านั้นมันจะเริ่มคลี่คลายแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา นะจิตใจที่เกิดความแสงสว่างนะเกิดความแช่มชื่น จะทำให้ท่านได้ค้นพบได้พบเจอคู่แท้ท่านที่ยังโสดจะได้มีแฟนท่านที่มีแฟนแล้วจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมาย จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีนะครับผมสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน อัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด เตรียมตัวรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป นะผมเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านท่านจะได้ค้นพบได้ปรับปรุงได้แปรเปลี่ยนแปรผัน ท่านได้รื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ชะตาชีวิตริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นงานใหม่ท่านจะเข้ามาตลอดงาน นะผมจะมีปัญหาเข้ามาแก้ไขปรับปรุงก็ผ่านพ้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตามีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่แล้ว นะผมถ้วยทองบังเกิดนะครับผมผ้าคลุมปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนานะผมการริเริ่มเริ่มต้นตกตำแหน่งต้องเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งรวยยิ่งให้ยิ่งประสบความสำเร็จยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์รับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ จะมีเหตุการณ์ที่ท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนา อย่างก้าวกระโดดเป็นไปได้ด้วยดี การที่ท่านกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันถึงเวลาคาบุญสิ่งที่ใช่ ได้มองการไกลถึงอนาคตได้รู้ได้ค้นพบได้ปรับปรุง ครับผมโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งชะตาชีวิตรับทรัพย์นะครับค้นพบ นะครับแก้ไขปรับปรุง นะครับผมจติเกิดขึ้นนะครับให้ท่านทำตามแบบแผนตุลาการเพราะว่าอะไรบางอย่างมันต้องตรงไปตรงมานะครับกฎบ้านกฎเมืองมีกฎสวรรค์มีกฎโลกมนุษย์มีกฎโลกแห่งวิญญาณมี นะครับผมการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์กับเพื่อนฝูงได้พบปะพูดคุยได้เจอกับเพื่อนเก่า นะผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตานี่แหละถึงช่วงชะตาที่ดวงชะตาจะเปิด ให้สังเกตได้ดี นะครับท่านจะได้เจอกับเจ้ากรรมนายเวรให้มองข้ามไปพวกเขาคืออากาศธาตุอย่าไปสนใจให้หลบหลีกซ่อนเร้นถึงแม้ท่านจะโดนกลั่นแกล้งเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆอัศวินถือถ้วยทองทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิมด้วยอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดฟ้าผ่าลงมาตูม นะครับกระวนกระวายกระสับกระส่ายแน่นะครับเลิกคบพังพินาศ นะครับแตกแยกแตกแขนงนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าแยกออกไปแล้วท่านก็ต่างคนต่างอยู่ครับอย่าไปสนใจ ครับผมซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหารเอาจริงเอาจังจนประสมเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตกตำแหน่งไฮเปอร์เพนก็แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาค้ำชูหนุนนำโชคชะตาเข้าข้างตัวท่านเป็นพิเศษ ครับรู้สึกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านถึงเวลาแล้วที่จะต้องยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีก็ถึงเวลาเอาคืนนะครับ ท่านโดนมามากแล้วจะกลัวอะไรล่ะ ครับผมตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้นะครับผมและได้รับทรัพย์โดยโชค นะครับได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ครับผมการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชิงไหวชิงพริบระวังเรื่องการเซ็นสัญญา นะครับชาวราศีพฤษภระวังให้ดีครับ นะครับผมถ้าตกตำแหน่งคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภนะครับผมและคนอายุกว่าอายุเยอะกว่าล่ะจะนำมาหรือเปล่าไม่นำมาไงล่ะ นะครับผมเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวนะครับผมเพราะว่าไม่มีใครให้ท่านหรอกนะท่านนึกว่าท่านนึกเหรอจะมีคนนำพาสิ่งดีๆมาให้กับท่านนอกจากเขาไม่รู้เรื่องเขาอายุน้อยเขาถึงให้งั้นหรอ นะผมอายุเยอะเขาไม่ให้นะของดีเขาเก็บเรียบ เก็บกินเรียบนะครับเขาเรียกว่าฟาดเรียบ นะครับตัวท่านไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้นท่านควรที่ต้องยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค นะครับอยู่ให้เป็นจัดแจงให้เป็นนะครับผมนะครับชาวราศีพฤษภไม่เด็กแล้วนะครับ นะครับเก่งพอตัวนะครับนะครับผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ